เกือบแม่นบ่เข้าพี่น้อง เห็นชาวบ้านเพิ่นย่างออกไปจากฮ่มนี่ อยู่ใกล้ๆ กันกับดอกที่เป็นเชื้อตะกี้ ดอกบักใหญ่พี่น้อง อยู่นี่จ้า ฮ่มเดียวกันพี่น้อง ขี่รถออกมาแล้วพี่น้อง นั่งอยู่ข้างทาง พามาเลาะป่ายามแลงคือเก่าเด้อพี่น้อง สวัสดีแลงๆ ของวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 อยู่หม่องเก่าเด้อพี่น้อง อบต. สร้างถ่อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี จ้า ย่างเข้ามากับพ้อละพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งหวายพี่น้อง แกงแซ่บๆ เลยนี่ ก้อยก็แซ่บพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า มีดอกน้อยนำพี่น้อง ติดออกมานำกัน บรรยากาศมื้อนี้กะสิมีหมู่หลายอยู่ดอกพี่น้อง มีทั้งรถกระบะ มีทั้งรถมอเตอร์ไซค์พี่น้อง เห็ดน่าสิออก เพราะว่าถ้ามีรถหลาย เห็ดต้องออกหลายพี่น้อง พาไปลุ้นนำแม่เล็ก ว่าแม่เล็กสิหมานบ่ ฉายเดี่ยวมื้อนี้พี่น้อง มาหาหมู่ข้างหน้า มีรถหลายคันอยู่จ้ะ หมู่หลายอยู่ น้องสาวบ่ได้มา มื้ออื่นเพิ่นสิพาแม่ไปหาหมอ มื้อนี้เพิ่นเลยเร่งงานไว้จ้ะ ผึ้งตองพี่น้อง กำลังแกงแซ่บ ดอกอ่อนๆ เห็ดผึ้งตองพี่น้อง เห็ดผึ้งเป่า ออกแฝดเลยพี่น้อง เพิ่นออกไปเพิ่นได้เห็ดไข่ เต็มกระต่าเต็มถุงกันไปหมดแล้วพี่น้อง เขามาซ่า เห็ดผึ้งเป่า เจ้าเอาออกไปหมดแล้วพี่น้อง คนละตา คนละเต็มถุงป้อล้ออยู่ เห็ดไข่พ้อกันบ่น้อมื้อนี้ เขาซ่าโพดพี่น้อง บ่ทันเพิ่น ขาวพี่น้อง จุ่มไคเขียวพี่น้อง ดอกเดียวก็นอนถ่าพี่น้อง แมงกัดขาเพิ่นขาด ดอกหนึ่งพี่น้อง เหลือเคิ่งดอก หลงกันกับเห็ดไข่พี่น้อง เพิ่งสิพ้อกัน ดอกแรก เก็บแต่เห็ดรวม ปวกก็มีแต่เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง จุ่มเห็ดไข่พี่น้อง เห็ดผึ้งขมคือกลับมาออกอีกอะพี่น้อง เครื่องดังแหพี่น้อง ก้อยแซ่บ แกงก็แซ่บ โอ้ จูบปูบอยู่พี่น้อง เอ้ย เมื่อวานก็เข้ามา แม่เล็กก็บ่เห็น บ่ไหวแล้วพี่น้อง เป็นเชื้อ เป็นเชื้อแล้ว เกือบแม่นบ่เข้าพี่น้อง เห็นชาวบ้านเพิ่นย่างออกไปจากฮ่มนี่ อยู่ใกล้ๆ กันกับดอกที่เป็นเชื้อตะกี้ ดอกบักใหญ่พี่น้อง ลี่ถ่าแม่เล็ก เห็นชาวบ้านเพิ่นย่างออกลืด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 จากฮ่มนี่พี่น้อง แม่เล็กก็เลยบ่เข้า ก็เลยอ้อมไปอีกทาง ปวกดอกเดียว อวยไปหารถละพี่น้อง เห็ดแดงป่านี่บ่ขมเด้อพี่น้อง แกงแซ่บ พ้อดูก็แม่นเห็ดปวกแม่ย่า เห็ดปวกน้ำฝนนี่แหละพี่น้อง ขายาวดีพี่น้อง เห็ดถ่านใหญ่ ออกใหม่ก็มีพี่น้อง เห็ดถ่านบ่วายนี่ล่ะ จั่งเห็ดอื่นบ่เกิดพี่น้อง ตอนที่แม่เล็กย่างเข้ามามีคนสวนออกไปสี่ห้าคนเนาะพี่น้อง เขาเจ้าก็มีแต่ผู้ได้หลายๆ อยู่ เพิ่นก็เข้าโซนเดียวกันกับแม่เล็ก แม่เล็กเข้ามาก็มีแต่เหลือตาเพิ่นละพี่น้องที่เหลือ งามพี่น้อง ไคเขียว เห็ดปอกลอกเลยดอก จุ่มจ้า มุมเดียวกันพี่น้อง เห็ดแดง ไคเขียวพี่น้อง ใกล้รถแล้วพี่น้อง ก็พ้อเห็ดลี่ ถ้าบ่ลี่ก็บ่ฮอด บ่ฮอดแม่เล็ก ต้องลี่ถ่า เอ้ย มดพี่น้องเอ้ย มดเต็มเลย เห็ดดอกแข็งอยู่พี่น้อง มดหลาย นะคะ ดำพี่น้อง ขี่รถออกมาแล้วพี่น้อง นั่งอยู่ข้างทาง ใหญ่ดอกงามค่ะพี่น้อง นั่งเศร้าเหงาอยู่ข้างทางเลย ดอกนี้จ้าใกล้ๆกัน พี่น้องเพิ่นมาส่องเห็ดเข้ามาหลายพี่น้อง หมู่หลายโพดแตกสวดๆ แต่แม่เล็กหมดเวลาล่ะพี่น้อง 6 โมง 6 โมงกว่านิดๆ แม่เล็กก็สิกลับบ้านละ มาคนเดียวพี่น้อง ยอดเห็ดที่ได้ที่หมานจ้า เห็ดงามอยู่พี่น้อง เห็ดรวม ได้แกงอยู่พี่น้อง ได้พออยู่พอกินอยู่จ้ะ เพราะว่าเห็ดหายากแฮงนะพี่น้อง แล้วแม่เล็กเข้ามาช่วงรอยต่อ เขาเจ้าเอาออกไปแล้วพี่น้อง เขาเจ้าเอาออกไปสี่ห้ากะตาล่ะ แล้วแม่เล็กสวนเข้ามาพี่น้อง ก็สิเป็นเห็ดเหลือตาเพิ่นเนาะ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานละพี่น้อง เพราะว่าเห็ดห่างแฮงจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง โชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขหลายๆเด้อจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าดงเนาะพี่น้อง เข้ามามื้อใดก็บ่ผิดหวังดอกพี่น้อง ซุปเปอร์มาร์เก็ตธรรมชาติ ได้ของสดๆ เห็ดสดไปแกงสดฮ้อนๆนี่แซ่บแท้เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเห็ดสดจากป่านี่ มันสิมีรสชาติติดหวานเกือบทุกดอกเกือบทุกชนิดนะพี่น้อง ถึงขมก็ขมแซ่บพี่น้อง เพราะว่าเห็ดใหม่แล้วก็สดเนาะ แล้วก็เป็นยานำเด้อพี่น้อง กินแกงเห็ดรวมเจ็ดชนิดนี่ ห้าชนิดขึ้นไปนี่ คือเป็นยา ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ต้านอนุมูลอิสระจ้า ไป เว้ามากละพี่น้อง พูดมาก กลับบ้านกันจ้ะ